Supernatural เหนือธรรมชาติ หนึ่งในแนวทางที่มีอยู่ในวงการการ์ตูนและอนิเมะ ที่แต่ละเรื่องก็จะตีความความเหนือธรรมชาติแตกต่างกันออกไปตามแต่ผู้แต่ง และตอนนี้ครับผม Gapzi จะมา list สิบ อนิเมะแนวเรื่องเหนือธรรมชาติจะมีเรื่องไหนมีเรื่องอะไร ไปชมกันครับ เรื่องแรกครับ Enen no Shouboutai หรือ Fire Force หน่วยผจญคนไฟลุก โดยเรื่องนะครับจะเล่าถึงมหาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ปีก่อนปี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมื่อเกือบทั้งโลกเนี่ยถูกไฟปริศนาแผดเผาจนหลายประเทศต้องล่มสลาย และพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกไม่สามารถใช้อยู่อาศัยได้ ผู้เหลือรอดจึงลี้ภัยไปที่จักรวรรดิโตเกียว ที่ยังคงมีเสถียรภาพที่ดีในช่วงเวลานั้น แม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเสียพื้นที่บางส่วนไปแล้วก็ตาม จักรพรรดิรัฟเฟิลที่หนึ่งแห่งจักรวรรดิโตเกียวได้ก่อตั้งศาสนจักรเซโฮที่เป็นศูนย์รวมความศรัทธา และอุตสาหกรรมฮาจิมะได้พัฒนาอามาเทราสึอันเป็นแหล่งพลังงานความร้อนที่ทำงานอย่างไม่สิ้นสุดเพื่อขับเคลื่อนประเทศ จนมาถึงในปี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตามปฏิทินสุริยคติในจักรวรรดิโตเกียว หน่วยดับเพลิงพิเศษที่ต้องต่อสู้กับปรากฏการณ์การเผาไหม้ของมนุษย์ที่เกิดขึ้น ซึ่งปรากฏการณ์ก็คืออยู่ดีๆเนี่ยมนุษย์ก็เกิดกลายเป็นไฟที่มีชีวิตขึ้นมา ซึ่งจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าคนไฟลุก คุซาคาเบะชินระ เด็กหนุ่มผู้มีพลังพิเศษรุ่นที่สาม ผู้ซึ่งได้รับฉายาว่ารอยเท้าปีศาจ จากความสามารถในการจุดไฟที่เท้าได้ตามต้องการ ชินระได้เข้าร่วมกับหน่วยดับเพลิงพิเศษที่แปด ที่ซึ่งมีผู้ใช้ไฟคนอื่นๆ ที่มีภารกิจทั้งการทำงานจัดการกับคนไฟลุก และการตรวจสอบหน่วยดับเพลิงพิเศษหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่เจ็ด เมื่อองค์กรที่ก่อให้เกิดคนไฟลุกปรากฏตัวขึ้น ชินระจึงเริ่มสืบหาสาเหตุของเหตุเพลิงไหม้ปริศนาที่ฆ่าชีวิตครอบครัวของเขาเมื่อ สิบสอง ปีก่อน โดยอนิเมะเรื่องนี้จะมีทั้งหมด สอง ซีซั่น ซีซั่นแรก ยี่สิบสี่ episode และซีซั่นสองที่กำลังฉายอยู่ณเวลาที่ลงคลิป ซึ่งคาดว่าน่าจะมีประมาณ ยี่สิบสี่ episode เช่นกัน โดยอนิเมะเรื่องนี้จะเป็นอนิเมะแนวแอคชั่นเหนือธรรมชาติที่ทำออกมาได้ดีมากทั้งการดีไซน์เนื้อเรื่อง การเล่าเรื่อง งานภาพ ด้านซีนแอคชั่นและซีนอารมณ์ต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดีเช่นกัน ใครที่กำลังหาอนิเมะแนวแอคชั่นเหนือธรรมชาติงานคุณภาพ ผมแนะนำนะครับให้หาดูกันกับ Enen no Shouboutai หรือ Fire Force หน่วยผจญคนไฟลุก เรื่องที่สองครับ Kyokou Suiri หรือ in/spectre ไขปมปริศนาภูต โดยเนื้อเรื่องจะเล่าถึงอิวานากะโคโตโกะ สาวน้อยผู้กลายเป็นเทพแห่งเชาวน์ปัญญาของเหล่าภูตพราย เพราะในอดีตเธอเคยตอบรับการติดต่อกับเหล่าภูตพรายในสมัยยังเด็ก ซึ่งจากความสามารถนั้นทำให้เธอต้องเสียดวงตาหนึ่งข้างและขาข้างซ้ายไป ซึ่งในปัจจุบันเธอก็กลายเป็นสาวมหาวิทยาลัยร่างเล็ก ซึ่งเธอก็ได้พบกับซากุระคาวะคุโร่ หนุ่มขรึมที่เพิ่งเลิกกับแฟนมาได้ไม่นาน และในตอนเด็กคุโร่เคยโดนครอบครัวหลอกให้กินเนื้อภูตเข้าไป และจากการกินเนื้อภูตในครั้งนั้น ทำให้คุโร่ได้รับพลังพิเศษมา และด้วยพลังพิเศษที่คุโร่มีทำให้อิวานากะคอยตามตื้อคุโร่ให้เข้ามาร่วมงานกับเธอในการแก้ไขปัญหาต่างๆของภูตพรายกับมนุษย์ และเธอมักจะทำการพิชิตใจเขาอยู่ตลอดเวลา อนิเมะเรื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมด สิบสอง episode เป็นอนิเมะที่ตัวเรื่องเนี่ยอาจจะดูแปลกหูแปลกตาไปสักหน่อย แต่ผมรับรองเลยว่าคุณภาพงานของทั้งงานภาพและซีนต่างๆทำออกมาได้ดีพอสมควร ใครที่หาอนิเมะแนวไขปริศนา love comedy ที่ตัวละครฉลาดฉลาดเนื้อเรื่องสนุกสนุก นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแนะนำให้ลองไปหาดูกันนะครับ กับ Kyokou Suiri หรือ in/spectre ไขปมปริศนาภูต เรื่องที่สามครับ Sirius the Jaeger เพชฌฆาตล่าแวมไพร์ โดยเนื้อเรื่องจะเล่าถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่ Imperial Capital มีกลุ่มคนประหลาดผู้ถือครองกล่องใส่เครื่องดนตรีได้เดินทางมาถึงสถานีรถไฟโตเกียว โดยพวกเขาถูกเรียกว่าเยเกอร์ กลุ่มผู้คนผู้มาล่าแวมไพร์ โดยในกลุ่มของเขาจะมีชายหนุ่มคนหนึ่ง ผู้ที่ดูเงียบสงบแปลกๆ เขาชื่อว่ายูรี ชายหนุ่มผู้มีผมสีดำปนขาว และมีความสามารถในการดมกลิ่นที่ดีเป็นอย่างมาก ซึ่งในอดีตครอบครัวของยูรี่นั้นได้ถูกโจมตีโดยเหล่าแวมไพร์ ซึ่งในปัจจุบันตัวยูรี่กับเหล่าเยเกอร์ได้ร่วมมือกันต่อสู้กับเหล่าแวมไพร์ที่แฝงตัวและคอยสร้างปัญหาให้กับเหล่ามนุษย์ โดยอนิเมะเรื่องนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง episode เป็นอนิเมะแนวแวมไพร์ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ทางด้านเนื้อเรื่องกับการเล่าเรื่องก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดี ซีนต่างๆก็ทำออกมาได้โอเคพอสมควร ใครที่หาอนิเมะแนวเหนือธรรมชาติที่มีการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์คุณก็ได้นะครับ กับ Tenrou Sirius the Jaeger เพชฌฆาตล่าแวมไพร์ เรื่องที่สี่ครับ Mirai Nikki บันทึกมรณะ เกมล่าท้าอนาคต เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงอามาโนะยุกิเทรุ เด็กหนุ่มมอต้นปีสองผู้ซึ่งชอบเก็บตัวและหลีกเลี่ยงปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น และเขายังชอบจดบันทึกเรื่องราวประจำวันต่างๆลงในโทรศัพท์มือถือ วันหนึ่ง Deus Ex Machina ผู้ซึ่งเป็นเทพแห่งห้วงเวลาและจักรวาล หรืออีกนัยหนึ่งคือพระเจ้าในจินตนาการของยูกิเทรุ ได้ยื่นข้อเสนออย่างหนึ่งให้ยูกิเทรุ ซึ่งข้อเสนอนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล พอยูกิเทรุได้พบว่า โทรศัพท์มือถือของเขาที่เคยใช้จดบันทึกเรื่องราวต่างๆนั้น ได้แสดงถึงเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นทำให้ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่เพียงไม่นานเขาก็ต้องถูกไล่ล่าโดยฆาตกรต่อเนื่องปริศนา แต่เขาก็ถูกช่วยไว้โดยเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งแท้จริงแล้วเดอุสที่ยูกิเทรุคิดว่าเป็นพระเจ้าในจินตนาการนั้น ได้คิดเกมเกมหนึ่งขึ้นมา โดยจะมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด สิบสอง คน และแต่ละคนจะได้รับสิ่งที่เรียกว่าบันทึกแห่งอนาคต โดยบันทึกของแต่ละคนนั้นจะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป และทั้ง สิบสอง คนจะต้องใช้บันทึกของตัวเองในการค้นหาตัวตนและฆ่าหรือทำลายบันทึกของอีกฝ่าย ซึ่งถ้าบันทึกแห่งอนาคตอันไหนถูกทำลาย ผู้ถือครองบันทึกก็จะตายไปด้วย จนผู้เล่นคนสุดท้ายเหลือรอด จะได้รับสืบทอดตำแหน่งและพลังอำนาจของพระเจ้าเดอุสเอ็กมาชินา และในระหว่างเกม ถ้าตัวตนของผู้ถือครองบันทึกถูกเปิดเผย ก็จะมีข้อความ Dead End ปรากฏขึ้นมาในบันทึกอนาคตของคนคนนั้น และเหตุการณ์ที่ตนเองจะถูกฆ่าก็จะปรากฏขึ้น แต่ผู้ถือครองสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ด้วยการต่อสู้ระหว่างผู้ถือครองบันทึกแห่งอนาคตด้วยกันเอง เพื่อที่จะหาผู้เหลือรอดคนสุดท้ายที่จะได้รับพลังในการเป็นพระเจ้า อนิเมะเรื่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบหก episode บวกกับอีกหนึ่ง โอ วี เอ เป็นอนิเมะแนวแอคชั่นเหนือธรรมชาติที่ทำออกมาได้ดีและโหดพอสมควรเลย เพราะในเรื่องจะมีฉากต่อสู้ที่เห็นเลือดเห็นเนื้อกันแบบจะๆ ทั้งด้านเนื้อเรื่องการเล่าเรื่องงานภาพซีนอารมณ์ซีนต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดีไม่ใช่น้อย ใครที่หาอนิเมะแนวมนมนโหดๆ real ๆ เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมแนะนำให้ลองไปหาดูกันกับ Mirai Nikki บันทึกมรณะเกมล่าท้าอนาคต เรื่องที่ห้าครับ Noragami เทวดาขาจร โดยเนื้อเรื่องนะครับจะกล่าวถึงยาโตะ เทพผู้แสนตกอับผู้ไม่มีแม้แต่ศาลเจ้าจะให้อยู่อาศัย แต่ก็มีความใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเขาจะได้เป็นเทพชั้นสูงผู้มีศาลเจ้าขนาดใหญ่ และได้รับความศรัทธาจากผู้คนอื่นๆมากมาย นั่นทำให้เขาพยายามเก็บหอมรอมริบเงินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะสร้างศาลเจ้าของตัวเอง ด้วยการเป็น Delivery God เทพผู้คอยช่วยเหลือผู้คนในการแก้ไขปัญหาตั้งแต่เรื่องเล็กไปยันเรื่องใหญ่ ไม่ว่าจะล้างห้องน้ำหาแมว หรือทำเรื่องใหญ่ๆกว่านั้นก็ทำได้ โดยยาโตะจะแจกเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ตามสถานที่ต่างๆ แต่เขาก็มีอันต้องหยุดงาน เพราะอาวุธคู่กายของเขานั้นดันลาออก และระหว่างนั้นเขาได้พบกับฮิโยริสาวมัธยมผู้มองเห็นยาโตะ และด้วยความไม่รู้ครับว่ายาโตะนั้นเป็นเทพ ฮิโยริจึงเข้าไปช่วยยาโตะจนประสบอุบัติเหตุ จนเกิดเรื่องราววุ่นๆต่อมาอีกมากมาย อนิเมะเรื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมด สอง ซีซั่น ซีซั่นแรก สิบสอง episode สี่ โอ เอ ดี ซีซั่นที่สอง สิบสาม episode ด้านเนื้อเรื่องเนี่ยทำออกมาได้สนุกและน่าติดตามเป็นอย่างมาก ด้านงานภาพซีนต่างๆก็ทำออกมาได้ดี ใครที่หาอนิเมะแนวแอคชั่นคอมเมดี้สนุกๆเหนือธรรมชาติที่มีการอิงตัวละครจากตำนานของญี่ปุ่น นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่คุณไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งกับ Noragami เทวดาขาจร เรื่องที่หกครับ Dororo ดาบล่าพญามาร โดยอนิเมะเรื่องนี้นะครับจะเป็นการรีเมคอนิเมะในชื่อเดียวกันที่เคยฉายในอดีต เนื้อเรื่องเนี่ยจะกล่าวถึงญี่ปุ่นในยุคเซนโกคุ ที่คาเงมิสึไดโกะซามูไรผู้ที่ต้องการทั้งพลังและอำนาจ โดยคาเงมิสึได้ทำข้อตกลงกับเหล่าปีศาจทั้ง สี่สิบแปด ตน โดยมีเงื่อนไข ให้ตัวเองชนะสงครามและเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และจะไม่พ่ายแพ้ให้กับผู้ใดไม่ว่าจะเป็นการรบที่ไหนก็ตาม โดยคาเงมิสึนั้นได้ทำสัญญากับเหล่าปีศาจ โดยการเอาร่างกายทั้ง สี่สิบแปด ชิ้นของลูกชายนั้นเป็นสิ่งค้ำประกัน ต่อมาลูกชายของคาเงมิสึคนนั้นได้ถือกำเนิด โดยไร้อวัยวะทั้ง สี่สิบแปด ชิ้น แต่ทารกคนนั้นกลับสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ทางด้านคาเงมิสึได้สั่งให้ฆ่าเด็กคนนั้น แต่ว่าคนใช้ในบ้านเนี่ยกลับปล่อยเด็กคนนั้นลอยไปตามน้ำ แต่ก็เป็นโชคดีของเด็กน้อยครับ ที่ได้รับช่วยเหลือจากแพทย์ผู้มีนามว่าจูไค โดยจูไคเนี่ยได้เก็บเด็กน้อยคนนั้นมาเลี้ยงและตั้งชื่อให้ว่าเฮียคิมารุ ซึ่งตัวจูไคเนี่ยได้คิดค้นการปลูกถ่ายอวัยวะเทียมขึ้นมา และทำการใส่ให้กับเฮียคิมารุเพื่อที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้ ทำให้เด็กน้อยเฮียคิมารุเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตอย่างคนปกติต่อไปได้ด้วยอวัยวะเทียมจากจูไค จนเมื่อโตขึ้นเฮียคิมารุได้ออกเดินทางเพื่อกำจัดปีศาจทั้ง สี่สิบแปด ตน เพื่อนำร่างกายของตัวเองนั้นกลับคืนมา หลังจากเดินทางได้ไม่นาน ตัวเขาก็ได้ค้นพบกับเด็กน้อยหัวขโมยที่ชื่อว่าโดโรโรจากการที่เฮียคิมารุได้ช่วยชีวิตโดโรโรเอาไว้ทำให้ทั้งสองคนเดินทางไปทั่วอาณาจักรญี่ปุ่น เพื่อช่วยเหลือเหล่าชาวบ้านที่ถูกกดขี่และกำจัดเหล่าปีศาจโดยมีความหวังว่าวันหนึ่งเฮียคิมารุจะได้ร่างกายทั้ง สี่สิบแปด ชิ้นกลับคืนมา เพราะเมื่อฮิคิมารุนั้นจัดการปีศาจไปหนึ่งตน เขาก็จะได้รับอวัยวะกลับคืนมาหนึ่งชิ้น อนิเมะเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ episode เป็นแนวแอคชั่นซามูไรเหนือธรรมชาติ อิงประวัติศาสตร์ ที่ทำออกมาได้ดีมากเลย ด้านเนื้อเรื่องการเล่าเรื่องงานภาพ scene ต่างๆทำออกมาได้ดีเหมือนกัน ใครที่หาอนิเมะซามูไรงานภาพดีเนื้อเรื่องสนุกแอคชั่นเดือดๆมันๆ นี่เป็นอีกเรื่องนะครับที่คุณควรจะไปหาดูเป็นอย่างยิ่งกับโดโรโรดาบล่าพญามาร เรื่องที่เจ็ดครับ Hellsing Ultimate โดยเนื้อเรื่องนะครับจะกล่าวถึง Hellsing องค์กรพิทักษ์ศาสนาแห่งศาสนาจักรอังกฤษ โดยมีผู้นำก็คือเซอร์เอนทริกาเฮลซิงผู้มีหน้าที่ต่อกรกับเหล่าแวมไพร์ผีดูดเลือด โดยมีสุดยอดอาวุธแวมไพร์อย่างอาลูคาร์ดที่เป็นอาวุธลับของตระกูลที่มีหน้าที่ในการไล่ล่ากำจัดเหล่าปีศาจแวมไพร์ โดยเรื่องนะครับจะเป็นการต่อสู้กับแวมไพร์พันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นจากชิปลึกลับ จนถึงนักฆ่าจากองค์กรศาสนาฝ่ายต่างๆ โดยอนิเมะเรื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมด สอง เวอร์ชันคือเวอร์ชัน Hellsing เฉยๆ ที่เป็นเวอร์ชันเก่า กับเวอร์ชันใหม่ที่เรียกว่า Hellsing Ultimate โดยเวอร์ชัน Ultimate เนี่ยจะเป็นการนำเวอร์ชันเก่ามารีเมคใหม่ทำให้ภาพสวยขึ้นทำให้เนื้อหาเนี่ยตรงตามมังงะหนังสือการ์ตูนมากยิ่งขึ้น ทั้งด้านเนื้อหา เนื้อเรื่อง การเล่าเรื่อง อีกทั้งงานภาพต่างๆทำออกมาได้ดีกว่า ดิบกว่า เถื่อนกว่า โหดกว่า และมันกว่า โดยเวอร์ชัน Ultimate นะครับจะมีทั้งหมด สิบ โอ วี เอ กับอีก สาม Special ซึ่งบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ใครที่อยากอนิเมะแอคชั่นแวมไพร์เดือดๆดิบๆโหดๆเถื่อนๆเนี่ย นี่เป็นเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ กับ Hellsing Ultimate เรื่องที่แปดครับ Kekkai Sensen สมรภูมิเขตป้องกันโลหิต โดยเรื่องราวนะครับจะเกิดขึ้นในอดีตมหานครนิวยอร์กที่เมื่ออยู่ดีๆก็เกิดปรากฏการณ์ประตูมิติขนาดใหญ่เหนือน่านฟ้าเมืองนิวยอร์กจนนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่แบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เพราะอยู่ดีๆก็มีสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดจากต่างมิติหลากหลายเผ่าพันธุ์ได้เข้ามาอาศัยและใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์เรื่อยมาภายในระยะเวลาสามปีเมืองนิวยอร์กเดิมก็ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเฮลซาเลมลอตเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยอันตรายอาชญากรอาชญากรรมทั่วทุกหนทุกแห่ง ภายใต้หมอกปริศนาที่ปกคลุมทัศนวิสัยของเมืองอยู่ตลอดเวลา เลโอนาร์ด วอชเด็กหนุ่มต่างเมืองผู้ครอบครองดวงตาแห่งพระเจ้าได้เดินทางเข้ามายังเมืองนี้เพียงลำพังเพื่อต้องการที่จะฝึกงานเป็นนักข่าวอิสระแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเขามีเป้าหมายในการหาเบาะแสเกี่ยวกับพลังลึกลับที่เขาได้มานั่นก็คือดวงตาของพระเจ้าและเหตุการณ์ที่เขากับน้องสาวนั้นเคยได้พบเจอในอดีตจนเมื่อโชคชะตาเล่นตลกครับจากความเข้าใจผิดระหว่างการตามล่าตัวของเด็กหนุ่มอีกคนของซาร์เรนฟอลลูกน้องจอมกะล่อนของไลบราที่มีผู้นำเป็นคลาสวีเรนเฮสได้นำพาเลโอนาร์ดวอชไปที่องค์กรลับไลบราที่มีเจตจำนงในการรักษาสมดุลของโลกโดยการคอยกำจัดคนชั่วหรือสัตว์ประหลาดที่ก่อความวุ่นวายภายในเมืองอนิเมะเรื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมดสองซีซั่นซีซั่นแรกสิบสอง episode ซีซั่นสอง สิบสอง episode เป็นอนิเมะแนวแอคชั่นแฟนตาซีเหนือธรรมชาติ comedy ที่ตัวเอกเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนอนิเมะในสมัยนี้แต่ว่าเขาก็มีวิธีต่อสู้ในแบบของเขาเองเรื่องนี้เนี่ยงานภาพซีนแอคชั่นซีนอารมณ์ซีนต่างๆทำออกมาได้ดีตามยุคตามสมัยและการดีไซน์ต่างๆภายในเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีและเท่มากและเรื่องนี้เนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนปนอยู่ด้วย ใครที่หาอนิเมะแนวแอคชั่นเหนือธรรมชาติแฟนตาซี comedy ที่มีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยอาจจะถูกใจกันนะครับกับ Kekkai Sensen สมรภูมิเขตป้องกันโลหิต เรื่องที่เก้าครับ Bungo Stray Dogs คณะประพันธกรจรจัดโดยในเรื่องนะครับจะกล่าวถึงนาคาจิมะอาซึชิเด็กหนุ่มผู้ถูกขับไล่ออกจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าไร้ซึ่งที่พึ่งไร้ซึ่งจุดหมาย จนได้รับการช่วยเหลือจากดาไซโอซามุชายหนุ่มสุดแปลกประหลาดที่พยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งมากแต่การพบกันครั้งนี้เนี่ยทำให้อาซึชิต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์การไล่ล่าเสือสมิงที่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างลึกลับอีกทั้งยังชักนำให้เขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับสำนักงานนักสืบบุโซซึ่งเป็นการรวมตัวกันของผู้มีพลังพิเศษที่คอยไขคดีปริศนาต่างๆภายในเรื่องอนิเมะเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมดสามซีซั่นซีซั่นแรกสิบสอง episode ซีซั่นสอง สิบสอง episode หนึ่ง โอ วี เอ ซีซั่นสาม สิบสอง episode และอีกหนึ่ง The Movie เป็นอนิเมะแนวแอคชั่นเหนือธรรมชาติสืบสวนสอบสวนที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลย ทางด้านเนื้อเรื่องงานภาพงานดีไซน์งานต่างๆถึงจะมีช่วงที่เดินช้าไปบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากเลยใครที่หาอนิเมะแนวแอคชั่นสืบสวนสอบสวนมีความเหนือธรรมชาติปนอยู่ด้วย เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์คุณก็ได้นะครับกับ Bungo Stray Dogs คณะประพันธกรจรจัด เรื่องที่ สิบ Seishun Buta Yarou wa Bunny Girl Senpai no Yume wa Minai เรื่องฝันปั่นป่วยของผมกับรุ่นพี่บันนี่เกิร์ล ในเรื่องนะครับจะกล่าวถึงอาซากาวะซากุสะ เด็กมัธยมปลายปีที่สองที่เห็นรุ่นพี่สาวซากุระจิมะไมอดีตนักแสดงใส่ชุดกระต่ายเดินเล่นในห้องสมุด เขาได้เข้าไปพูดคุยกับเธอ และเล่าเรื่องภาวะผิดปกติในวัยรุ่น ที่พูดกันบนเน็ต บางก็ว่าทำให้ได้ยินเสียงในใจของใครคนอื่น บางก็ว่ามองเห็นอนาคต บางก็ว่าเปลี่ยนบุคลิกเป็นคนอีกคนไปเลย หลังจากที่ได้คุยกันทำให้สนิทกับเธอมากขึ้นและร่วมไขปริศนานี้ไปร่วมกัน อนิเมะเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมด สิบสาม episode บวกอีกหนึ่ง The Movie เป็นอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ทำออกมาได้ดีมาก ทั้งด้านเนื้อเรื่องการเล่าเรื่อง งานภาพ ซีนอารมณ์ซีนต่างๆทำออกมาได้กลมกล่อมและเหมาะสมกับตัวเรื่องเป็นอย่างมาก ใครที่หาอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้เหนือธรรมชาติแก้ไขปริศนาเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์คุณนะครับกับ Seishun Buta Yarou wa Bunny Girl Senpai no Yume wa Minai เรื่องฝันปั่นป่วยของผมกับรุ่นพี่บันนี่เกิร์ล ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสิบอนิเมะที่ผม list มาให้ สุดท้ายนี้ครับ ขอฝากเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของผมไว้ด้วย Gapzi List นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วย สำหรับคลิปนี้ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ